อุ้ยบรเมเด็ดจังดลเนี่นีว่ว้าวนี่ดอกนึ่งว้าวสองดอกเห็นไหมลูกสาวกำลังงามเลยน,นี่นี่จ้ามีตัวหัวโสมอ,อกใหญ่ใหญ่ ว้าวนี่สโนว์ตัวหนึ่งนี่สโนว์ว้นี่สโนว์ว้าวโอ้ยนี่ไล่ไปไล่เอเมนเอเมฮะแอกไซติงอีกแล้วว้าวว้าว

ย <laughs> ายนีกละของเสียบยายนี่เด็ดดอกหนึ่งนี่